สวัสดีครับ
ครับ
พวกเราชมรมดนตรีสากลคณะวิทยาศาสตร์ครับ พี่ชื่อจิมมี่ครับ เป็นประธานปี63ครับ
พี่ชื่อบาสครับเป็นประธานปี62ครับ
พี่ชื่อเผาครับเป็นรองประธานปี62ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเสียงเพลงนะฮะหรือว่ารักในเสียงดนตรีนะก็เชิญครับที่ชมรมดนตรีสากลครับ ใครที่ชอบเล่นกีตาร์หรือว่าอยากจะฝึกเล่นหรือว่าเล่นเบสหรือว่าเล่นกลองนะฮะก็เชิญที่ชมรมเราได้นะครับหรือว่าคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นหรือว่าอยากจะเป็นนักร้องนะฮะก็เชิญที่ชมรมดนตรีสากลได้ครับยินดีต้อนรับครับผม
ครับ เครื่องเป่าเราก็มีนะครับ อย่างเช่นทรัมเป็ตแซกโซโฟนฟลุตไวโอลินเราก็มีนะครับ ถ้าน้องคนไหนอยู่วงโยธวาทิตเก่าแล้วมามหาลัยอยากเล่นอีกก็ มาฝึกซ้อมได้นะครับ ที่ชมรมดนตรีของเรานะครับ หรือว่าอยากจะยืมกลับไปที่หอก็ได้ครับ ถ้าข้างๆห้องเขาไม่ด่านะครับ <laughs> สำหรับน้องที่อยากฟอร์มวงนะครับ เพื่อไปประกวดหรือว่า เล่นกลางคืนก็สามารถมาให้พี่ๆช่วยดูช่วยสอนได้นะครับ ก็ เรียนเชิญครับ